เอาจริงเอาทิชชู่ไหม เอาบ้องไม่เจอ
หลวงหลวงตาเพิ่นอายุเท่าใดแล้วคะ
เก้าสิบเจ็ด
เก้าสิบเจ็ดอู้
ครับออกเมื่อวานนี่
ออกเมื่อวานนี้ <laughs> หลวงตาอายุเก้าสิบเจ็ดนะคะเพิ่นชื่อหลวงตายังสุมาจดชื่อหลวงตานะ สุ ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้สุลูกสาวมาจด <laughs> มาจดชื่อหลวงตามาอายเพิ่นนะเพิ่นมาอายเพิ่น อายุเจ็ดสิบเก้าแม่สุ
เพิ่นนั่นบวงสรวงอิหยังกัน
โอ้เพิ่นนั่นมา เออสาธุสาธุ
เพิ่นก็เลยมานั่งตามา
แม่นมาแต่เกจิมาหลายเด้อค่ะเพิ่น
เศร้านี่ติ
แม่นๆค่ะ
แต่อ้ายอ้ายน่ะบ่
อืมแม่นๆเป็นน่ะเลขาเขาเจ้าอันเพิ่นมานำกันค่ะ
ผู้ใดว่าเป็นผู้เจ้าภาพเจ้าศรัทธาเพิ่น
<laughs>
เจ้าภาพเจ้าศรัทธาเพิ่นผู้ใด
นี่แม่นเนี่ยค่ะแม่นทีมงานค่ะซุมเจ้เพิ่น ค่ะเดี๋ยวตามเลขเพิ่นให้ตามในช่องพรพารวยไว้เด้อค่ะแม่เด้อสิตามเลขเพิ่นนะค่ะ ในช่อง YouTube เด้อค่ะ YouTube
มันก่อนก่อนอันนี้บ่ก่อนจะได้มาถ่ายบ่
พรพารวย งวดก่อนบ่ได้มาถ่ายแต่ว่าก็ไปขอพระธาตุบางควรเราได้อยู่เจ็ดเก้าอยู่ค่ะ
มันก็รู้มันก็รู้ อืม พรพารวยติเออ
ค่ะแม่นๆๆค่ะแม่นๆใน
โอเค
YouTube ค่ะ
เดี๋ยวสิติดตามให้
จ้ะขอบคุณค่ะ
ก็ไปเบิ่งอาจารย์นอตตี้เนาะอาจารย์แซมก็เบิ่งอยู่
<laughs> เอาไหมเอาไหม <laughs> จ้ะเอาใหม่เอาใหม่ค่ะขอเปลี่ยนทางเอาอยู่นำบ้านเรานี่ล่ะ
จ้าๆไว้เนาะ เปลี่ยนทาง อืม มาแล้วบอกเรือมาไป ไปเอาบุญนำเพิ่นก่อน
อืม อืม
ต้องเห็นเรือแม่นดอกก็มาก่อน เดี๋ยวให้เพิ่นแล่นมันลงไปลงไปเดี๋ยวค่อยพวกเอา
เพิ่นแสดงว่าตาเพิ่นก็ยังดีอยู่เนาะ เพิ่นก็ยังตาดีตาหยังเห็นชัดเจน
นักไปนั่ง
โอ้ โอ้ๆๆค่ะๆอยากถ่ายอยากถ่ายใหญ่แล้วแม่นบ่ <laughs> ก็
ไกลแล้วนะครับ
โอ้จ้ะๆเพิ่นอายุหลายแล้วเนาะ
ไกลก็ไปแน่อยู่
ค่ะ ค่ะ เออ
<laughs>
อืม เพิ่นมาจากไสจังจังหวัดหยังแค่นั้นนะ
สารคามแม่นบ่
เออสารคาม
ที่อะอันเจ๊ป่ะ
เนาะ สารคามเนี่ยเนาะพี่เนาะปู่มาแต่สารคามจ้ะ สารคามเนี่ยจังหวัดสารคาม
อืม อ้าวแม่ คนดังแล้วเพิ่นเบิ่งเลขอยู่ไส
จังหวัดอะไรค่ะเพิ่นถามแล้วเพิ่นรอเพิ่นรอนี่แหละเพิ่นว่ารอรอหลวงปู่องค์นี่แหละ ค่ะเดี๋ยวรอหลวงปู่เฮาสวดพระพุทธมนต์เนาะค่ะเดี่ยวเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ บ่ถูกคือบ่ถูกว่าสวดสวดนั่น สวดยัดคนสุดท้ายว่าเถาะไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะปลุกเสกของเนาะค่ะรอปู่สวดคนสุดท้ายค่ะก็สิได้ตัวดีตัวเด็ดฝากตอน เอฟ ซี แฟนช่องนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะปู่เพิ่นเดินทางจาก อ่ามาจากมหาสารคามเนาะค่ะรวมแล้วก็สิรวมเกจิดังหลายรูปเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะที่มาร่วมในงานมื้อนี้ค่ะ
ไลฟ์สดเหรอ
เปล่าค่ะอ่าถ่ายวิดีโอ
อ๋อ
ค่ะ หลวงปู่ใหญ่อ่า ให้รวยเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ซึ่งทำพิธีปลุกเสกหลวงปู่ใหญ่ให้รวยค่ะพี่น้องค่ะ
หลวงพ่อใหญ่
อืม
หลวงพ่อใหญ่ให้รวย
อ่าหลวงพ่อใหญ่ให้รวย
โอเค
นะ หลวงพ่อใหญ่ให้รวยค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าอยากมีตัวอย่างอยู่เด้อจะไปขอตัวอย่างเพิ่นมา
ไม่กบลุก
อืมแบบอัน
เออนี่ น้ำแดงนี่
อ่าตอนนี้ก็ให้หลวงตาพรมน้ำมนต์ดับเทียนชัยเด้อค่ะพี่น้องเนาะดับอ่าพรมน้ำมนต์ดับเทียนชัยสาธุสาธุขอให้ร่ำให้รวยขอให้โชคให้หมานขออย่าได้เก็บได้ได้ไข้ ให้มีแต่คำว่าสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง สาธุ เพิ่นขอให้เพิ่นค่ะ เดี๋ยวเรานะ อ๋อผู้ขาจะให้หลวงตาพกนะคะ
จ้า
หลวงปู่พรมน้ำมนต์ไหมนะคะ
ปูปูปูอันนี้พระท่านดับปู อันนี้พระท่านดับอยู่
น้องเบียร์มาแม่
ผมไม่ได้ผมไม่ยังสี่คน ครับ นู่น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  ฝั่งนู้นครับ
ค่ะ สาธุสาธุแล้วนะคะพี่น้องเนาะ สุมาไหมลูกสุเคยเป็นเคาะหัวให้ลูกได้โชคขึ้นมา เอามาพี่มาพี่ เอาเล่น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  เออสาธุ
พอแล้วพอแล้ว อ๋อ อ่าปั๊บปั๊บไอ้กระปูหนังปูนั่งดีกว่าเลยเลยไอ้ไอ้ไอ้เขาคนหาย
เข้ามาเลยเข้ามาใกล้ๆหลวงปู่ได้เลย
เอาเลยครับเลยครับ
อืม โอ้รวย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  สะใจ <laughs> เจ๊สะใจ
ได้เยอะรวยเยอะ
เออสาธุ
รวยเยอะ
นะ
ไปแม่
สาธุสาธุ
อ่าเลย
เดี๋ยวของแจก เฮียแจกของแจกให้น้องด้วย
ลาแล้ว
ฝากให้ออสด้วยนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงหลวงปู่หลวงปู่
ค่ะ ค่ะนี่มาจากสารคามค่ะ
ไม่ใช่ลูก
มันแห้งมัน
ไว้มันแห้ง
เอาขอน้ำหน่อยขอน้ำหน่อย
น้ำเลย
อือฮึแห้ง
แห้งแห้งแห้งนิดเดียว
อ่ะอ่ะ
โอเค
อืม
เยอะเกิน
อ่า
อ่าหลวงปู่ขึ้นเลย
อ่า
กินตามสบายใจ
อะไร เอาไปมานะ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 
ไม่ใส่
โอเคได้แล้ว
อ่า
รวยไหมปู
สาธุรวย
รวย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 
ขอทิชชู่มาหน่อยทิชชู่ข้างหลัง
โอ้ ไอ้พญานาค อ่า พญานาค
สองคนนะ
อ่ามา
ของพี่ออสชุดหนึ่งนะ
เจ๊จ๋าคราวนี้รอรอตัวที่เจ๊ชอบนะสิเนี่ย <laughs> ดูให้หน่อยค่ะชอบตัวไหนเนาะ <laughs> ชอบส่วนตัวชอบส่วนตัว
อันนี้
ค่ะ
อันนี้จะพับหรือว่าจะใส่อันนี้กลับ
ค่ะ เดี๋ยวนะคะพี่น้องเด้อเดี๋ยวรอเกชอบส่วนตัวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้องปองปายค่ะสำหรับโชคหมานเนาะค่ะมันก็ได้เลขถูกค่ะพี่น้องค่ะเลขถูกฝากตอน เอฟ ซี แฟนช่อง หนึ่งสองหกหนึ่งสองเก้ากันเลขเก้าตีลังกา ตัวสำคัญอยู่วงกลมสีแดงห้าห้าสี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อขอให้โชคให้หมานขอให้ร่ำให้รวยสุขูสุขคนที่ได้เห็นคลิปนี้แล้วก็ขอให้ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดบ่ผิดต่อกฎหมายบ้านเมืองขอให้พันสำเร็จในเร็ววันขอให้มีแต่คำว่ารวยรวยค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีจ้า